เชดมีสองโล่เลยเหรอ <laughs> ประเด็นคือไหวแล้วอู้ สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ Virlance ตอนนี้มีการปล่อย อี พี ที่ แปดสิบแปด มาเป็นที่เรียบร้อย ตอนแรกผมกะว่าจะรอสัก สองถึงสาม อี พี แล้วค่อยทำทีเดียว แต่กลัวน้องๆจะอดใจรอไม่ไหว วันนี้ก็เลยจับมา reaction ก่อนเลยนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูตอนใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเราไปทบทวนกันหน่อยว่าก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วจะเป็นเหตุการณ์ฝ่าย Skibidi Toilet พยายามเข้าชิงร่าง G-Man Toilet ในฐานบัญชาการของกลุ่ม Alliance ซึ่งยังมี Cinema Titan พยายามขัดขวาง Toilet Necromancer อย่างดุเดือดจนสามารถตัดแขนเจ้าพ่อมดชักโครกได้สำเร็จ แต่นั่นก็เป็นเพียงแผนการที่กลุ่ม Skibidi Toilet วางเอาไว้ เพราะ Toilet Necromancer เป็นเพียงแค่ตัวล่อ เพื่อให้กองกำลังกลุ่มหัวชักโครกล่อไปชิงร่าง G-Man Toilet ซึ่งพวก Skibidi Toilet ก็ทำได้สำเร็จซะด้วย ต่อมา Tri-Titan ที่แกนพลังงานไม่เสถียรพยายามเข้ามาจัดการแต่เหมือนว่าจะสายเกินไป เพราะร่างของ G-Man Toilet ถูกเคลื่อนย้ายไปแล้ว และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่าตอนที่ แปดสิบแปด เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง trititan จะยังคงสู้รบต่อไปไหวหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel ไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนผมพร้อมละ ต่อจากคราวที่แล้ว ต้องมาดูว่า แกนพลังงานที่มันไม่เสถียรมันจะส่งผลแค่ไหน โอ้มีโล่เหมือนกันว่ะ ยังไงอุ้ย แต่โล่ไม่ได้แตกนะ เอ้ย เอาว่ะ มาดูว่า trititan กับอินเวอร์เตอร์ใครจะชนะ เชดมีสองโล่เลยเหรอ เกิน อุ้ย ยังไง ดาบ ยังไงหายตัวได้เหรอ เชดอยู่หลัง อุ้ย เอาโล่กระแทกไปหนึ่งที เอาละ งานจะงอกไหม trititan ด้วยความที่ความพลังมันไม่เสถียรมันทำอะไรก็น่าจะยากอยู่พอสมควร <laughs> อันนี้ขับเอง เอาละ โอ้ ไหวไหมอ่ะ เชดดาบคู่อ่ะ ประเด็นคือไหวแล้วอู้ ปล่อยระเบิดมาเลยเหรอ ยังไงต่อโอ้โหแล้วอินเวอร์เตอร์แม่งก็อึดน่าดูอ่ะทุกคน ช็อตเหรอ อู้ ตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหน้าตบหลัง ไอ้นี่เห็นแล้วว่าแกนพลังงานไม่เสถียร ฮะ ปรมาณูเหรอเหมือนอู้ ขึ้นไวเหนือแสง แล้วคือพีชีพเลยเหรอ ไอเดโคมันเซอร์มันหัวล้ออ่ะ อันนี้น่าจะเป็นยานหลักปะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าปลุกได้แล้วอ่ะ คือ part ที่แล้วคือเอาร่างของ G-Man มาได้แล้ว G Toilet มาละ ท่านจักรพรรดิ โอ้จบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet อี พี แปดสิบแปด จากช่อง Virlance นั่นเองฮะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อเรื่องในตอนนี้กันหน่อยว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เมื่อเริ่ม อี พี ที่ แปดสิบแปด มาจะเป็นฉากต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว ที่ Tri-Titan พุ่งชนยานแม่ของกลุ่ม Skibidi Toilet จนระเบิด จากนั้นก็เป็นการปะทะกันระหว่าง Toilet Invertor กับ Tri-Titan การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสี โดยสิ่งที่เราจะเห็นมาโดยตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นจักรวาลหลักหรือจักรวาลรอง ฝ่ายกองกำลังชักโครกมักจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยอยู่เสมอ ซึ่งในตอนที่ แปดสิบแปด นี้เราจะเห็นเลยว่า Toilet Invertor มีการใช้งานอาวุธถึง สี่ ชิ้น อย่างแรกก็เป็นโล่ป้องกันที่ลงอักขระไว้ ใช้ได้ทั้งการป้องกันการโจมตี หรือจะใช้ทุบศัตรูก็ได้เช่นเดียวกัน แถมโล่ของ Toilet Invertor ไม่ได้มีเพียงแค่อันเดียวเท่านั้น พี่แกถึงขั้นพกโล่คู่มาเลย อาวุธชิ้นที่สองก็จะเป็นลำโพงที่สามารถปล่อยพลัง sonic wave ผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปได้ มันก็จะคล้ายๆพลังของกลุ่ม speaker man ในจักรวาลหลักเลย อาวุธชิ้นที่สามได้แก่เสาสัญญาณ flashlight ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันอาจจะมีชื่ออื่นที่เรียก ถ้าเกิดใครรู้ว่าไอเสานี้มันชื่อว่าอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลย โดยเสาแฟลชนี้จะสามารถปล่อยแสงแฟลชออกมาทำให้ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นแสบตาและมองอะไรไม่เห็นชั่วคราว นอกจากนั้นแสงแฟลชนี้ยังเป็นเหมือนจุด teleport ให้กับ Toilet Invertor ที่สามารถวาร์ปไปยังพื้นที่ใกล้ๆได้อีกด้วย สุดท้ายเมื่อ Toilet Invertor กำลังจะพ่ายแพ้ ก็เลือกที่จะใช้ระเบิดปรมาณูเพื่อปิดชีพตัวเองพร้อมศัตรู แต่ด้วยความที่ Tri-Titan มีความสามารถในการเคลื่อนที่เหนือแสง ก็กลายเป็น Toilet Invertor ที่ต้องตายไปเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนฝ่าย Tri-Titan ที่แกนพลังงานไม่เสถียรก็ยังคงฝืนต่อสู้ได้อย่างสูสี ใช้ทั้งหมัดต่อยเข้าโล่ Toilet Invertor เข้าอย่างจัง ปล่อยลำแสงเลเซอร์จากปืนข้างดวงตา หรือแม้แต่ดาบคู่ก็ต้องงัดออกมาสู้เช่นเดียวกัน สุดท้ายก็ยังคงเป็น Tri-Titan ที่สามารถเอาชนะ Toilet Invertor ได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาใกล้จะพังทลายจากแกนพลังงานที่ไม่คงที่ก็ตาม ในฉากต่อมาเราจะได้เห็น Toilet Necromancer นำร่าง G-Man Toilet มาให้องค์จักรพรรดิ Toilet Emperor แล้วตอนที่ แปดสิบแปด ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องรอดูในตอนที่ แปด สิบเก้า ว่าทางด้านของ G-Man Toilet เนี่ยจะถูกฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ ส่วนทางด้านของ Tri-Titan ถึงแม้จะยังสู้รบได้ แต่อาการน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยนั่นเอง แต่ผมแอบสงสัยนะว่า Titan Cameraman กับ Titan Speakerman หายไปไหน รวมถึงทางด้านของ Cinema Titan ก็ไม่ได้มีบทบาทในตอนที่ แปดสิบแปด ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวคงจะต้องรอลุ้นในตอนต่อๆไปแหละครับว่าทั้ง สาม คนจะออกมาเฉิดฉายในเนื้อเรื่องของคุณ Virlance เพิ่มเติมหรือเปล่า ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye